สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดเหรียญฉลองครบรอบ 10 ปี Sword Art Online นั่นเอง สำหรับชุดนี้นะครับจะมีชื่อว่า Anime 10th Anniversary Medal Set Sword Art Online นะครับ เป็นสินค้าพิเศษของ Aniplex ที่จำหน่ายภายในงาน Comic Market ครั้งที่ 101 หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Comiket Winter 2022 นะครับ ซึ่งงานเนี่ยจะจัดวันที่ 30-31 ธันวาคมปี 2022 นั่นเองนะ สถานที่จัดงานก็คือ Tokyo Big Sight นะครับสำหรับบูธของ Aniplex เนี่ยสินค้าที่เป็น Sword Art Online ก็จะมีไฮไลท์หลักๆอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัวของแฟ้มเคลียร์ใสนะครับ ราคา 500 เยนนะ แล้วก็เป็นผ้าห่มนะครับ ราคา 6,000 เยน แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ Medal Set ที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ราคา 12,000 เยนนะ ซึ่งตัวแฟ้มกับผ้าเนี่ยมันจะมีจำหน่ายเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับเขาก็จะไฮไลท์เป็นสีม่วงไว้นะ ส่วนตัว Medal Set เนี่ยจะมีจำหน่ายทางออนไลน์ด้วยนะครับ ก็คือบนเว็บไซต์ของทาง Aniplex นั่นเองนะเขาก็เลยไฮไลท์เป็นสีแดงไว้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนว่าผมไม่ได้บินไปซื้อที่ญี่ปุ่นเองหรือสั่งซื้อจากเว็บ Aniplex แต่อย่างใดนะครับ ประมูลเข้ามาอีกทีนะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูแพ็กเกจกันเลยดีกว่านะครับ มาครับสำหรับตัวแพ็กเกจเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของกล่องสีดำแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามและพรีเมียมสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวกล่องเนี่ยไม่ใช่สีดำเรียบๆแต่อย่างใดนะครับ คือมันจะมีพื้นผิวสัมผัสมี texture ที่จับแล้วฟินมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆ นี่เลย คือแบบเนี่ยทุกคนลองสังเกตนะ มันจะมีแบบ detail ที่ไม่ใช่เรียบๆนะครับ คือจับแล้วฟินสุดๆนะพรีเมียมมากๆแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีปั๊มโลโก้ซอร์ดอาร์ตออนไลน์ฉลองครบรอบ 10 ปีไว้ด้วยนะครับ เป็นปั๊มทองด้วยนะ เนี่ยคือแบบมันจะวิบวับวิบวับสะท้อนแสงสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แหมโลโก้นี่เท่จริงๆนะครับ มีหน้า Kirito ด้วย ฉลองครบรอบ 10 ปีซอร์ดอาร์ตออนไลน์นะครับ เท่มาก แล้วก็มีตาลิขสิทธิ์แท้นะครับ สวยงามเลย ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรนะครับ เป็นสีดำล้นๆแบบนี้ แต่ว่าพื้นผิวสัมผัสเนี่ยก็จะยังเหมือนหน้ากล่องนะครับ ก็คือจับแล้วฟินนะครับผม นี่ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ชืบนี้ได้มาแล้วนะครับผมกับเหรียญ Sword Art Online นะครับ นี่เปิดมาแล้วก็จะพบกับเหรียญตัวละครนะครับ ทั้งหมด 14 เหรียญด้วยกันนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ ผมมีพลาสติกใสครอบมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวฝากล่องเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ยังคงพรีเมียมอยู่เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามา แกะตัวพลาสติกใสออกดูด้านในกันดีกว่านะครับ มาออกอย่างนี้เลยชึบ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 นี่ได้มาแล้วนะครับผม โอ้โหพอแกะออกมาแล้วคือแบบ ตัวเหรียญนี่คือทองมากๆนะครับ ทองอร่ามสวยงามมากๆ ทุกคนดูเนี่ยโอ้โห งามสุดๆเลยนะครับ ตัวละครต่างๆนะครับผม นี่ก็จะมีทั้ง Kirito Asuna ซิลิก้า ลิสเบธนะครับ ยุยจังนะครับผม รีฟา Sinon ยูกิ ยูนะ Alice Eugeo มิโตะ คลายเอกิล โอ้โห แบบตัวละครหลักๆมากันครบเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละชิ้นเลยดีกว่านะครับ มาครับผมสำหรับชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นเหรียญของ Kirito นั่นเองนะครับ พระเอกเทพทูของเรานั่นเองนะ บอกเลยว่าเท่สุดๆเลยนะครับ นี่ผมปลิวสลวยสวยงามนะ ก็จะมีคำว่า Sword Art Online สลักอยู่ด้วยนะครับ แล้วผมคือชอบด้านหลังมาก คือมีการพ่นสีดำมาด้วย สวยงามเลยนะครับ นี่ตัวขอบเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะครับ เนี่ยเป็นแบบเหรียญเหล็ก เหรียญเหล็กดีๆเลยนะครับ นี่สวยงามมากๆ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีโลโก้ Sword Art Online ด้วยนะครับ แล้วผมก็คือชอบโลโก้มากๆเลย มันเป็นแบบ SAO แล้วมีขีดคั่นเป็นเลข10 คือแบบเท่มากๆ เท่เกินนะครับ สวยสุดๆนะสำหรับเหรียญ Kirito มาครับสำหรับชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นเหรียญของ Asuna จังนะครับผมนางเอกของเรานั่นเอง นี่เลย Asuna นะครับ สวยงามน่ารักมากๆ นี่ detail ก็ทำออกมาสวยงามไม่แพ้ Kirito เลยนะครับ มีคำว่า Sword Art Online สลักไว้เหมือนกัน ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้เหมือนกันหมดทุกเหรียญนะครับ นี่เลย สวยครับสวย ชิ้นที่ 3 นะครับผมก็จะเป็นตัวของซิลิก้าจังนะครับ นี่เลยน้องก็น่ารักมากๆเลยนะครับ นี่ detail ทำออกมาได้สวยงามนะครับผม นี่ด้านหลังเหมือนกันหมด งามครับงาม ชิ้นที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นตัวของลิสเบธนั่นเอง นี่เลยก็สวยดีนะ นี่ตัวเหรียญนะครับ ดีครับดี ชิ้นที่ 5 นะครับผมก็จะเป็นยุยจังนะครับ นี่เป็นเวอร์ชั่นชุดตัวเล็กๆนะครับผม นี่เลยสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ ยุยจังนะครับ มาดูชิ้นที่ 6 กันนะครับผม ชิ้นที่ 6 ก็เป็นตัวของลีฟานะครับ นี่น้องสาว Kirito นะ ก็กลับหัวมากันเลยทีเดียวนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะครับ ก็สวยเลยนะ นี่นะครับ งามครับงาม ชิ้นที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นตัวของ Sinon นั่นเองนะครับ นี่เลย ก็สวยงามแล้วก็เท่เลยนะครับสำหรับ Sinon นี่เป็นชุดภาค GGO นะครับ สวยสุดๆเลยนะ ชิ้นที่ 8 นะครับ ก็จะเป็นตัวของยูกินั่นเองนะครับผมยูกิคอนโนเมนของผมนั่นเองนะครับแหมคือน่ารักที่สุดเลยนะครับผมสำหรับยูกินะ นี่ โอ้โห สวยนะ น่ารักมาก นี่น้องคือแบบโอ้โหทำหน้าแบบหันมาด้านข้าง น่ารักมากนะครับผม สวยครับสวยนะครับ เมนตัวเองขออวยเยอะหน่อย ชิ้นที่ 9 นะครับ ก็จะเป็นตัวของยูนะนั่นเอง นี่เลย ยูนะนะครับ ก็สวยน่ารักเลยนะ ดีครับ ชิ้นที่ 10 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญของ Alice นั่นเองนะครับผมนี่เลย ก็สวยดีนะครับผม Alice นี่ด้านหลังนะครับ สวยงาม ชิ้นที่ 11 นะครับ ก็จะเป็น Eugeo นะครับผม นี่ก็เท่เลยนะครับ น่ารักด้วยนะ Eugeo <laughs> สวยงามมาก เพื่อนรักนะครับ Kirito คุง มาถึงชิ้นที่ 12 กันแล้วนะครับสำหรับชิ้นนี้ก็จะเป็นตัวของมิโตะนั่นเอง นี่ก็เท่แล้วก็สวยเลยนะครับสำหรับมิโตะนะครับผมเพื่อนรักอาสึนะ นี่เลย ชิ้นที่ 13 นะครับ ก็จะเป็นคลายนั่นเอง โอ้โหทำหน้าแบบตกใจมาเลยทีเดียวนะครับ นี่ ก็เท่ไหมก็เท่อยู่นะครับผม <laughs> คลายนะ มาถึงเหรียญสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็เป็นเหรียญของเอกิวนั่นเองนะครับผมก็กำลังแบบตะโกนกำลังจะต่อสู้เลยนะครับ แบบเฮ้ เลยนะครับ <laughs> ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวชุดเหรียญฉลองครบรอบ 10 ปี Sword Art Online นะครับ โดยรวมชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะ คือเหรียญแต่ละชิ้นเนี่ย detail ทำออกมาได้ดีสุดๆเลยนะครับ แถมตัวกล่องเนี่ยก็ยังดูพรีเมียมมากๆอีกด้วย บอกเลยว่าใครเป็นแฟน Anime เรื่องนี้เนี่ยไม่ควรพลาดกับชุดนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าถ้าเจอคนเอามาปล่อยเนี่ยรีบคว้าเอาไว้เลยนะครับ โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย